ดูหน่อยซิ
ไม่หนีบไม่หนีบ
ไม่กล้าจับ
คือ
โอ้ตัวเบอเริ่มเลย
เยอะมากเลยอ่ะ
นี่ไงแบมือมันมันเดินมันไม่เห็นอะไรบนมือเรา
เสฉวน
There's another one over there.
โอ้ตัวใหญ่
จะเอามาทำไม
Oh, there's another one over there.
มันมีไฟปะ สโลหัวไฟหน่อย ใหญ่ตัวใหญ่กว่าที่ หลีเป๊กนะ หลีเป๊กยังแบบเบบีหรือว่ามันโตแล้วปีหนึ่งผ่านไป
นี่มันไม่ค่อยมีคนไม่มีแสงไม่มีสีไงนึกออกปะ
ดีเบส
ยิ่งเหยียบแล้วดูดูดูไป
โอ้ตัวเบอเริ่มเลยอ่ะ ปูเสฉวนมาเริ่มเลย เสฉวน น้ำขึ้นแล้วเนี่ย
แข่งขันปูของใครจะเร็วที่สุด
แล้วเรื่อง
โอ้เยอะนี่
I'll get the big. I'll get that one. I'll get that one.
เอาตัวไหนชูด
Down no.
ตัวนี้ too big เลยอ่ะ
หรือไปหามาตัวที่เก่งที่สุดไปเลยคนละตัว
มีตัวเล็กตัวเนี้ย
โอ้สองตัวนั้นชนะเลิศ
โอ้ตัวเบอเริ่มเลยอ่ะ
จับ ตัวนี้ไม่ยังไม่อันนี้อ๋ออันนี้มันนอนอยู่ด้วยสวย
โอ้นี่กล้ามันใหญ่มากเลยอ่ะ
อันนี้มันนอนหลับอยู่อันนี้
ตัวนี้มันแบบว่าแบบไม่ไม่กลัวคนเลยนะมัน
ใช่ก็เป็นแบบตัวใหญ่ไง
สู้สุดๆเลย
ไม่น่าเชื่อว่ายัง
เดินแบบนั้นแต่มันหงายท้องแล้วมันไปไหนไม่ได้แล้วแต่
การแข่งขัน ปูเสฉวน
I'll get that one. I'll get. I'll get that one over there.
เดี๋ยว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 อะไรเนี่ย
มาเต็มเลย
อันไหนอันไหนของใครจะเร็วที่สุด
เซนระวังมดกัดลูก
ของมีเร็วของมีเร็ว
Ah!
มดมด ไม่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 
โอ้
ไม่
หลายตัวเลยอ่ะ
ไม่จับต่อ
โอ้ อันนี้ของใครอ่ะ
เพนนี่นี่ของเพนนี่ไปเจออันนี้
อันนี้คนเดินอันนี้คนเดิน
โอ้ my god ดูดิ ป้า
Look at it.
นี่มันหนีบได้
เดี๋ยวเล่า
Look at mine.
นี่ของเซิน
Yes.
โอ้
No.
ก้อนมันเริ่มเลยอ่ะ
อันนี้อันนี้ของเซิน อันนี้อันนี้พี่หาเจอนะ
ใหญ่มาก
อันนี้หยิบมาด้วย นี่คืออะไร
นี่มีรูปูนะเนี่ย ป้ามาส่องไอ้นี้ดิปูมัน มองไม่เห็นอะไรเลยไป
My God.
ไม่มีอะไร โอ้ยตอนยังขยับหอย ยังเรายังไม่ธรรมชาติมากๆเลย
นี่ไป
อืม
เฮ้ยดูดิมันเขาขับเข้าไปอยู่ในทรายเห็นไหม
เฮ้ยมุดดินเข้าไปแล้ว
นี่ไป
เสียงเสียงเข้าลงไปในทรายเหรอ
มันมันซ่อนแอบซ้อนซ่อนเซ็นแล้วในการ
อืม
แล้วนี่นี่ลมมันเบาลงไหมคะหรือว่าพรุ่งนี้มันก็จะแรงอีกไหม
เบาครับเบา
เบาลงเหรอ แล้วมันจะกลับมาแรงอีกไหมคะหรือว่ามันก็จะซาไปเรื่อยๆ
มันจะเป็นเป็นตอนน้ำขึ้นเสร็จแล้วก็มันหยุด
กลัวพรุ่งนี้ฝนจะหนักอีกอะ
Five, six. Yeah. I hear you, bro. Um.
ว้าวตั้งหลายตัว
ไปไหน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 มานี่มานี่
I get it, I get it.
ขอไฟหน่อยสิขอไฟหน่อยไฟหน่อย
Get some lobster. Hello, hello.
โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่มากเลย
No, no, no.
กี่ตัว
Ah, ah, ah.
Really?
Ah, ah.
No, they're partying away. Yeah.
Fight, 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 fight,
Oh, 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 yeah.
fight. Hey, guys, I'll get that one. Fight, fight, fight.
Fight.
Fight, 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 fight. Fight, fight, fight together, fight.
Do you understand the word fight? What, what is the crab they fight to us? Bye bye. หมดแล้ว
Fight, fight, fight.
เหลือสองเปอร์เซ็นต์